สายหมอกของอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ยังคงดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศให้เดินทางมาสัมผัสกับความงดงามของธรรมชาติและบรรยากาศอันเย็นสบายแต่สิ่งที่ทำให้เขาค้อกลับมามีชีวิตชีวาและคึกคักกว่าที่เคยคือมาตรการเที่ยวไทยคนละครึ่งของรัฐบาลที่เข้ามาช่วยจุดกระแสการท่องเที่ยวและฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีมาตรการนี้เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้รับส่วนลดค่าที่พักสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อห้องต่อคืนไม่เกิน สามพัน บาทโดยเฉพาะวันธรรมดาทำให้บรรยากาศที่พักร้านอาหารคาเฟ่และร้านค้าชุมชนเต็มไปด้วยผู้คน ขณะเดียวกันยังช่วยกระจายรายได้สู่ผู้ประกอบการในพื้นที่อย่างกว้างขวางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เปิดเผยว่าโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งไม่เพียงช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวแต่ยังทำให้เกิดการหมุนเวียนรายได้ในท้องถิ่นมากขึ้น
นักท่องเที่ยวเองเนี่ยเวลามามาเขาค้อกับโครงการคนละครึ่งเนี่ยทำให้เรียกได้ว่าตัดใจได้ง่ายขึ้น เพราะถ้าที่ผ่านมาอย่างที่พักราคา สามพัน ก็เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยแล้วการมาเที่ยวเนี่ยนอกจากมาเที่ยวแล้วก็มาช็อปแล้วก็มาชิมด้วย ก็ทำให้เศรษฐกิจที่เนี่ยเรียกได้ว่าคือกระตุ้นขึ้นมาเยอะในช่วงฤดูฝนครับ เคยมีการออกไปพบปะพี่ๆที่เขามากางเต็นท์ทั้งหลายเนี่ยมาจากนราธิวาสก็มีนะครับจากระยองก็มามาทุกปีเลย เขาบอกเขาตั้งใจมาคือถือว่าเป็นแบบต้องมาให้ได้นะครับก็อยากให้เขาค้อเนี่ยเป็นอย่างนี้ด้วยครับผมครับ แล้วก็เช่นกันที่เราประทับใจก็คือว่า คอนเสิร์ตที่จัดเนี่ยท่านอาจจะไม่ทราบว่าบางแห่งที่จัดเนี่ยอาจจะมีการร้องเรียน มีปัญหาเนี่ยแต่ที่นี่ไม่ คอนเสิร์ตจัดแต่ละครั้งคนมาหลักหมื่นเลย พอมาเป็นหมื่นคนปุ๊บผู้ประกอบการคนในพื้นที่มีความสุขนะครับเพราะว่ามีรายได้เพิ่มขึ้น รวมถึงจังหวัดก็จะเชื่อมโยงคือจะเอากิจกรรมโอท็อป เป็นสินค้าเข้ามาร่วมด้วย ก็หมายความทำให้คนที่เขาเรียกได้ว่าคือค้าขายเขาก็มีความสุข
ได้ชัดจากช่วงเทศกาลที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวกว่า แปดหมื่น คน สร้างรายได้สะพัดกว่า สี่ร้อย ล้านบาท และสิ่งสำคัญคือการทำให้ผู้ประกอบการท้องถิ่นมีแรงจูงใจที่จะพัฒนาสินค้าและบริการให้มีคุณภาพมากขึ้น ปัจจุบันมีสถานประกอบการในเขาค้อเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า สองพัน แห่ง ทั้งโรงแรม รีสอร์ท ร้านอาหาร ร้านของฝาก และกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงชุมชน นับเป็นพลังสำคัญที่ช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานราก ด้านผู้ประกอบการบ้านไร่สองเราเขาค้อรีสอร์ทสะท้อนว่าหลังจากเข้าร่วมโครงการลูกค้าเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในวันธรรมดาที่ปกติจะเงียบ แต่ปัจจุบันกลับมีนักท่องเที่ยวเข้าพักอย่างต่อเนื่อง รายได้เพิ่มขึ้น ไม่เพียงช่วยให้ธุรกิจหมุนเวียนคล่องตัว แต่ยังเปิดโอกาสในการพัฒนาห้องพักและบริการ ตลอดจนสร้างงานให้กับคนในชุมชนมากขึ้น
ก็โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งนะครับ ก็ถือว่า มีผลดีกับธุรกิจรีสอร์ทนะครับในพื้นที่เขาค้อนะครับ เพราะโดยปกติแล้วเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วง low season นะครับ ก็จะ มีจำนวนลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการน้อยอยู่แล้ว พอมีโครงการนี้เข้ามาเนี่ยเลยทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยตัดสินใจเข้ามาพักในพื้นที่ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ส่งผลให้เศรษฐกิจในพื้นที่มีการหมุนเวียนที่มากขึ้นด้วยครับ ก็ทางเราผู้ประกอบการนะครับ ก็คาดหวังว่าอยากให้มีโครงการแบบนี้ขึ้นอีกในอนาคตนะครับ แล้วก็ถ้าเปิดถ้าเป็นไปได้เนี่ยขอให้มีสิทธิ์ให้ได้มากกว่านี้ ให้คนที่ได้รับสิทธิ์มีมากกว่านี้นะครับ มันจะเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในด้านการท่องเที่ยวได้จริงนะครับ เพราะว่าที่ผ่านๆมาในหลายโครงการทั้งก่อนหน้านี้นะครับ ก็เมื่อมีโครงการต่างๆ เหล่านี้เข้ามาเนี่ยก็จะทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยมีความคึกคักขึ้นมา แล้วก็ได้ประโยชน์จริงกับผู้ประกอบการครับ
ช่วยได้เยอะนะครับ จริงๆผู้ประกอบการอ่ะไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทหรือร้านอาหารเนี่ยเราใช้วัตถุดิบของชุมชน ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ต่างๆอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นยอดฟักแมวลูกฟักแมวอะไรเงี้ย เป็นผักไฮโดเงี้ยพื้นที่เขาค้อเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ในการปลูกพืชผัก เราก็ใช้ของชาวบ้าน เราก็เอาเม็ดเงินที่ ลูกค้ามาใช้บริการกับเรานี่แหละ ไปอุดหนุนเกษตรกร นะครับไปอุดหนุนตามร้านค้าต่างๆ ร้านอาหารต่างๆ ที่ร่วมโครงการขึ้นมา ก็เป็นกระจายเป็นการกระจายรายได้อย่างหนึ่งได้ด้วยฮะ
โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งได้พิสูจน์แล้วว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การท่องเที่ยว แต่คือการลงทุนในศักยภาพและอนาคตของชุมชนเขาค้อ ช่วยให้ที่นี่ไม่เพียงเป็นจุดหมายปลายทางแห่งการพักผ่อน แต่ยังเป็นแหล่งโอกาสทางเศรษฐกิจที่พร้อมเติบโตอย่างยั่งยืน ทีมข่าว เอ็น บี ที พิษณุโลกรายงาน